เบาดำเพิ่นลุยลุยเลย
โอ้ยลุยแล้วบาดนี่ โอ้ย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 บ่ได้ มันต้อง ยกให้มันดึกวันเดียวเนาะ
เออให้มันเลิกบ่เดียวให้มันลงไป พันมองเดียว พอน้ำมันเลิกมอมอมองกับมองข้าวสารน่ะ
นี่บ่
เออเออเออ มอมอ มองไม่ฮะ มือจกเข้ามาเนาะ เอาซุปเปอร์รถจกเข้ากับมานะ
อุ้ย
ให้ไปคู่วุ่นกุ้งมีแต่ตัวใหญ่เพิ่นอ่อนซ้อน อ่อนซ้อนก็ใส่กระถางวิธีไปใส่หันมันก็ออกขึ้นเด้อเนาะโอ้ย
ฮะ
มันมาใส่เหี่ยว จดพอนจะว่าได้
โอ้
นกเจ้าพัดบ่มีเนาะ เออเออน้ำน้ำเป๊กๆมานี่นี่นี่ เป็นปุ่มอยู่นี่นี่
อุ้ย
หึ
ต้องใช้จกถึงเอียน
เอียนบ่จับติ
โอ้ยจิกะ
โอ้ย
จิกะได้ครับ
จับเอียนนี่เฮ็ดแนวนี่จับเอียนนี่เฮ็ดแนวนี่
คอยบ่กะ ไปบนนั้นกับดูหมูนวลนี่ว่าโอ้ยอยากได้จับเอาดูเด้อวะ
พี่พี่น้อง กุ้งมีแต่ตัวใหญ่ๆ
นี่นะ
อย่าเฮ็ดมัน
บาป
เอียนเอียน
เอา มาบาทนี่ นี่เข้าที่แท้
เข้าที่แล้วบ่นี่
อืมอืม
โอ้ เข้าที่เข้าทางเลย เอาข่อยก็สิถอยไปถ่ายมุมกว้างๆก็จักบาท ให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นเออ โอ้ ปลาข่อนพี่น้อง บรรยากาศยามแลง
โอ้ย
หลังเลิกงานเนาะ เอามาลักปลาข่อนเพิ่น
จะได้มันคือบ่ลง
ฮะ
มันบ่ลงนะ
มันค่าไม้ เฮ็ด เฮาก็เฮ็ดไปสองโบกที่สามันบ่ลงก็ได้
บ่นะนี่นะมันขัง เดี๋ยวมันบ่ลงมาจังซี่นะ
โอ้ เออเห็นแนวนั้นเอา เบิ่งสิ
เห็นบ่
หาหมองก็ตั้งกล้องไว้พี่น้อง สะบ่ได้เด้แนวนี้ ขาตั้งกล้องก็บ่ได้เอามานำ ของหน้าเขาจะมา พอดีมาแบ่งกันเลยพี่น้อง ได้ เขาจะว่าง นี่ปลาหน่อยคือว่าเลย ดำเลย
เออ
ปลาข้าวหน่อยคือว่าเลย
มากเลยไม่ได้ ไอ้ที่อยู่เว้ย
กับโบราณก็ได้นะ
โอ้ย ไหวบ่
เอาก่อยเลยคนบ่ต้องล้าง รูปเลยได้นี่
ลุกอยู่แล้ว โอ้ยไปดักอยู่ โอ้ไหลลงไปฝุ่นในทีเลย
ใช่ โอ้บ่ได้กินสักตัวนั้นไปยามั้ย
โก้ไปฮะไปขวดไป
ฮะ
มันนั่นขวดไปที่
เลยมันไหลมันขึ้นมาคือกุ้งกุ้งนี่มันลังมันมันขึ้นมาตามมันก็อันนี้
เออรัดไป
ได้มากก็สิประมาณนี้เนาะ
มันทันได้ดะมันทันได้เดือ
โอ้อยู่เพิ่นก็ยังมีอยู่
โอ้
โอ้พี่น้อง ฮ่า สองด่าง ยังมีอยู่อยู่พุ่น อืม ขูดคักขูดแน่เลยบ่ดำเห็ด
ต้ม
ขูดคักขูดแน่เลย
นี่เขียดเอา
เขียดเก้าบ่ฮะ
เอา
โอ้ สากกระเบือยันเรือหลบเลยนี่ น้องแถวนี้ก็มีอันนี้ ปลาปกหน่อยเนาะนี่โอ้ปกหน่อยหลายนะหลายเลยปลาปกหน่อยหลายได้พี่น้องเอ้ยกุ้ง <laughs> กุ้งใหญ่ใหญ่ยังบ่ทอกุ้งโลละสองร้อยห้าสิบเนาะสองร้อยห้าสิบใหญ่กว่า
รับมาแต่ใช้
เอ้ยหนาวก็หนาวพี่น้องเอ้ยเย็นก็เย็นบัดนี้โอ้ย
มันสิเรียกว่า
สำสิเลือกแต่ก็ได้เรื่องอยู่เนาะนี่เป่งน้ำลงไปนี่เจาะหูเลยเจาะหูเลยบ่
ฟ้าบ่เจาะบ่เจาะ
ฮะมันเจาะอะไรได้
บ่อัดไว้อัดไว้
อะไรเนาะ
มันบ่ลงมาน้ำนั่นนี่น้ำมันไหลมาแห้งเนี่ยตอนนี้ไหลมาน้ำใส
โอ้เขื่อนแตกแล้วนี่มันสิได้เบิดอยู่บ่ฮะเขาว่ามันบ่ได้เบิดเดี๋ยวนี้
เอาไปกี่หูดมาอู้ใส่
นี่อันนี้มันมันหลุดแล้วบ่ฮะเอาเทเลยซะบ่เห็นกะยาจักหน่อยสิไปเบิ่งน้ำหลัง
ดิน
อืมเปิดไฟเลยพี่น้องบัดนี้เปิดแฟลชแล้ว
เริ่มคำนะ
อืม
เอาวันนี้บาทนี้
นี่ที่มันสิออกเลยบ่ตรงไว้บ่
ออก
หึ อิหยัง นี่ปลาขาว เอามาหมักกะแทบปลาขาว สมใจอยากบ่
ไปบ้าน ได้เวลา
<laughs> เยอะแยะเลยดำ
โอ้ สมควรเลย
ปอตัว
ไป
มันสิบ่กลัวเขาลงไปสอนสิหลายเท่าบัดนี้ เอออิหยังอันนี้ กุ้งฝอยนิดหน่อยนี่
อืมไป
กุ้งเว้าหลาย เนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าหมานอยู่เนาะสมควรเนาะส่ำนี้เนาะ ถือว่าใส่ได้อยู่เอาบ่ได้เปล่งน้ำลงบ่
โอ้เก่ง